Bounce.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับฟักแฟงที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ วันนี้นะคะเป็นการเปิดสอนการเต้นเป็นวันแรก ใครที่สนใจแต่ไม่มีพื้นฐานสามารถมาเรียนได้ที่นี่สอนตั้งแต่เบสิกค่ะ พร้อมด้วยห้องที่เหมาะสมกับการเต้นมากๆ แต่จะพาไปดูคุณครูก่อนค่ะ เห็นเขาบอกกันว่าวันนี้เนี่ยคุณครูหล่อหล่อฟักแฟงเนี่ยอยากจะไปเต้นแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากถามคุณครูว่าคุณครูชื่อคุณครูอะไรคะ
ครับผมเอ่อชื่อครูเจ๊กครับผม
คุณครู
เจ๊กครับเจ๊ก
คุณครูเจ๊กใช่ไหมคะ
ใช่
อยากถามคุณครูเจ๊กว่าการสอนเต้นแบบนี้ค่ะ มีประโยชน์อย่างไรบ้าง นอกจากจะเป็นการที่ออกกำลังกายแล้ว
ครับผมก็เอ่อมันจะทำให้เราเนี่ยเอ่อมีจังหวะการเต้นนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเรียนดนตรีเนี่ยเราก็จะมีจังหวะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่มันจะติดตัวเราไปตลอดเลยครับใช่
อืมค่ะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กด้วย อยากถามว่าการเต้นแบบนี้ค่ะ เหมาะกับวัยไหนบ้าง
จริงๆแล้วเหมาะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับจริงๆแล้วสามารถเต้นได้ทุกวัยเลยนะครับเพราะว่าการเต้นเนี่ยมันไม่จำกัดเพศอยู่แล้วไม่จำกัดอายุด้วย
อืม
ครับผม
แล้วคุณครูมาที่นี่อะค่ะ คุณครูสอนเต้นแบบไหนบ้าง
ครับเอ่อมีฮิปฮอปนะครับฮิปฮอปสำหรับตัวเล็กแล้วก็มี cover dance สำหรับตัวเล็ก
อืมใครสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากถามคุณครูก่อนว่าคุณครูแพ้อะไรบ้างไหมคะ
แพ้อะไรบ้างคือยังไงเอ่ย
คุณครูแพ้ไหม
แพ้ไม่แพ้ครับ
ไม่แพ้ใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูแพ้ แพ้ความหล่อของคุณครูนั่นเอง <laughs> โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่มีการสอนเต้นแบบพื้นฐาน มีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กมาเป็นคู่เลยค่ะ วันนี้น้องๆก็ได้เต้นกันแบบสนุกสนานมากๆ แล้วก็เมื่อสักครู่ฟักแฟงได้ไปลองแจมด้วยค่ะ เต้นแบบสนุกมากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้วยนะคะ และก็เป็นอะไรที่ได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LAMPS by HATYAI U ค่ะ เป็นเพจนั่นเองค่ะ ฟักแฟง นางสาวภัทรศยา ล่องสมุทรรายงานค่ะ
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่อ่าโอเคครับ
Bounce.